กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับนายเยลโล่ในเกม V4GAOBAL นะครับที่เพิ่งเปิดกันมาได้หนึ่งวันตอนนี้ครบหนึ่งวันครึ่งแล้วนะครับผม เอาละฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำแนะนำผู้เล่นใหม่เนี่ยว่าที่ยังงงกับเรื่องระบบของเกมนะครับแล้วก็เข้ามาอันนี้ซื้อดีไหมอันนี้น่าซื้อไหม เพิ่มค่า ซี พี เบื้องต้นยังไงระบบตรงนี้อันนี้น่าตีบวกไหมอะไรน่าตีบวกมั่งอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับอ่าเราไปกันเลยครับผม อันดับแรกครับผมพอทุกคนสร้างตัวละครเสร็จไหมใช่ครับทุกคนต้องสร้างนะชื่อก็อักษรห้ามเป็นอักขระพิเศษนะครับแล้วก็ห้ามยาวเกินแปดตัวอักษรนะครับประมาณนี้ เมื่อเราเข้ามาในเกมใช่ไหมคุณผู้ชมเลเวลหนึ่งใช่ไหมในเกมมันก็จะแบบเหมือนบังคับเล่น ให้เดิน quest เดินนู่นนี่นั่นครับสิ่งแรกที่ผมเน้นย้ำนะผมพูดแทบทุกคลิปเลยนะกับสองคลิปที่ผ่านมาคือกดเข้ามาที่สามขีดครับแล้วมากดที่ตั้งค่าตรงนี้มันจะเข้ามาหน้านี้นะครับผมให้มากดสนทนาอย่างรวดเร็วเป็นใช่นะครับเป็นใช้นะไม่ใช่ใช่อะไรสนทนา เอ็น พี ซี อย่างรวดเร็วครับในระหว่าง quest กดใช้นะครับแล้วก็ทำ quest การเดินทางพันธมิตรอัตโนมัติกดใช้นะครับอันนี้ผมเน้นย้ำเสมอนะครับผม ทำไมถึงเน้นย้ำเพราะเกมเนี้ยอยู่ได้ด้วย quest นะครับเวลเพิ่มด้วย quest ตังเพิ่มด้วย quest นะครับ อย่างแรกครับเพอทุกอย่างเพอทำตามที่ผมบอกไปตามนี้ปุ๊บ เรามาดูเงื่อนไขการรับของครับผมการรับของเนี่ยคุณผู้ชมเข้ามาใช่ไหมกดที่สามขีดก่อนครับดูที่จดหมายก่อนเลยครับมันจะมีของให้สำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลเวลหนึ่งเนี่ยรับเว้ยคุณผู้ชมกดรับให้หมดเลยคือมันดีต่อเรามากๆนะครับกดรับมาเลยครับต่อมาครับกดที่รูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะข้างแผนที่ถ้าใครแผนที่ไม่ขึ้นครับคลิกตรงรูปโลกที่มีปักหมุดตรงนี้นะครับคลิกซะ แล้วก็กดตรงนี้ครับตัวสามเหลี่ยมที่มันเป็นไอ้นั่นน่ะไอ้ที่เขาเล่นกันในปาร์ตี้อ่ะเออกดเข้าไปปุ๊บ รางวัลออนไลน์ครับสิ่งที่ผู้เล่นใหม่ต้องรับคือเล่นหกสิบนาทีคุณจะรับของทั้งเจ็ดอย่างตรงนี้ครับ เช็คอินฉลองเปิดเกมครับเมื่อผู้เล่นเนี่ย login เข้ามานะครับผม login ในแต่ละวันเกมนี้นะสำคัญมากตัดรอบทุกเที่ยงคืนนะครับผม พอเที่ยงคืนปุ๊บมันก็จะตัดเป็นอีกวันหนึ่งนะครับอันนี้ก็มันเปิดมาได้วันครึ่งก็เท่ากับว่าของในเกมเราต้องรับเป็นสองวันนะครับเริ่มใหม่ตอนนี้ยังทันอยู่ครับไม่ได้ผิดผิดเพี้ยนอะไรไปมากกว่านี้ครับ อาทิตย์แรกยังเริ่มทัน ต้องสู้ๆครับผมเกมนี้สายขยันครับ เอาละฮะอ่ายังอันนี้สองอย่างแล้วนะ ต่อไปอันนี้เป็นของที่เราเล่นมาเรื่อยๆแล้วจะได้รับนะครับผมสะสมยอดเติมเงินอันนี้ผมจะพูดถึงเรื่อง วี ไอ พี ครับเมื่อคนทุกคนเติม วี ไอ พี ถูกป่ะเติม วี ไอ พี ตรงนี้นะสมาชิกสามสิบวัน จริงๆผมพูดไปแล้วแหละเรื่อง วี ไอ พี ในคลิปที่แล้วนะครับคือมันดีแล้วกันถ้าเติมไว้มันจะเล่นง่ายขึ้นพอสมควรนะแต่ไม่ได้เชียร์ให้เติมแต่ถ้าเติมจะดีกว่านะครับสามร้อยถ้าคุณผู้ชมเติมมาสามร้อยคุณจะได้ยอดสะสะสม ยอดเติมเงินตรงนี้นะครับคุณจะได้ม้าสีฟ้า ม้าสีฟ้าเอ้ามีคนถามมันดีเหรอพี่ม้าสีฟ้าก็ดีครับสำหรับตอนนี้คือต้นเกมคือดีมากครับสีฟ้าจำต้องบอกเลยว่าดีจริงๆครับ อ่าฮะ ประมาณนี้ครับ คือมันช่วยคุณได้เยอะอะ เออ มันช่วยเพิ่มค่า ซี พี เพิ่ม เพิ่มค่าพลังลบได้เยอะนะครับ คุณก็จะได้สองอย่างนี้ไปเพียวๆ อ่ะ ต่อไปครับ อันนี้สร้างกิลด์พันธมิตร อย่าง อ่ะ อีก เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เมื่อทุกคนอ่ะ เลเวล สามสิบ ปุ๊บ ทุกคนควรที่จะมีกิลด์นะครับ กิลด์จะช่วยเพิ่มอะไรครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูคร่าวๆครับ buff guild สิ่งที่ต้องมีนะสำหรับอัน อยู่ตรงไหนวะ buff guild ครับ เมื่อกิลด์คุณเลเวลหนึ่งคุณจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลเวลสอง อาจจะดูเหมือนน้อยครับ แต่ถ้าคุณน่ะปั้นกิลด์มาเรื่อยๆอ่ะ จนถึงเลเวลยี่สิบ คุณดูว่าได้รับอะไรบ้างครับ ได้รับ อี เอ็กซ์ พี บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Defense บวก สองร้อย เอช พี บวก หนึ่งร้อย ถือว่าเยอะมากๆนะครับ Effect Potion เอช พี บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ทองที่ได้รับบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Attack บวก หนึ่งร้อยสี่สิบ คุณก็จะเพิ่มค่า ซี พี ไปในตัวด้วย ประมาณนี้ครับผม อ่า แล้วดูของครับ ของที่ต้องรับต่อ เสบียงพิเศษ เพื่อหัวหน้าคนใหม่ครับ อันนี้ล็อกครบ เจ็ด วัน เจ็ด วันคุณจะได้เจมสีฟ้ามายัดในอุปกรณ์ของคุณนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดในต่อไปเรื่อยๆนะ ของขวัญอัพเลเวลครับ เมื่อคุณเลเวลห้าสิบเนี่ย ตอนนี้อย่างผมเลเวลห้าสิบแล้วคุณจะได้ของ โอ้โห มากมายครับ เดี๋ยวยังไม่จบเท่านั้นครับ เมื่อคุณเลเวลห้าสิบห้าก็ได้อีก ยาวไปยันเลเวลเก้าสิบจะได้ของส้มนะครับ ไปต้มหูนะ แต่ผมจะบอกว่าเวลยากพอสมควรครับ คนที่เล่นแรกๆ เอ๊ะ ง่ายง่ายสบายๆ อะไรอย่างงี้ เดี๋ยวต้องมาดูกันครับผมต้องมาลองกันก่อนครับ รับของเสร็จปุ๊บใช่ไหม แล้วตรงเนี้ย level up อ่ะ คุณจะได้ของเรื่อยๆเว้ย มันจะเป็นตำราอัพ skill ให้คุณอัพซะ ไม่ต้องกลัวครับ สำหรับผู้เล่นมือใหม่ อัพไปเลยครับ อัพเพื่อให้ skill อ่ะของคุณอ่ะ เลเวลเพิ่มขึ้นมาเว้ย เพื่อคุณที่จะได้ยิงแรงขึ้นครับ มันจะแจกตลอดทุกครั้งที่อัพเลเวลเลยนะ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็อัพของครับ ตอนนี้ของที่ผมใส่อยู่คือมีม่วงปนฟ้าปนเขียวประมาณนี้ อ้าวพี่ พี่เล่นมาก่อนนะ พี่ก็ต้องได้ของก่อน ใช่ครับ เล่นมาของได้ก่อน ได้ของก่อนครับ แต่มันไม่ได้หายากลำบากครับ มาดูที่ quest ครับ ตรงนี้ อ่า การเดินทางของพันธมิตร อันนี้คือ quest หลักนะครับ ทุกคนดูที่ quest หลักครับ เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไป เมื่อคุณเลเวลหนึ่งใช่ไหม คุณเคลียร์ quest บทที่หนึ่งจบปุ๊บ คุณมาเคลียร์ quest บทที่สองจบปุ๊บ เคลียร์ quest บทที่สามเสร็จปุ๊บ บทที่สามครับ อันนี้สำคัญแล้วครับ คุณจะได้ของฟ้ามาใช้ฟรีๆครับ อันแรกนะจะเป็นถุงมือนะครับ อันที่สองจะเป็นอาวุธนะครับ อาวุธรองนะ อันที่สามจะเป็นรองเท้าครับสีฟ้า แล้วก็จะเป็นเกราะสีฟ้าครับ แล้วตามด้วยอาวุธหลักสีฟ้าครับ คุณไม่ต้องกลัวเลย คุณเล่นมาถึงบทที่สามเนี่ย คุณรู้สึกประมาณจะเลเวลประมาณ ร่วมๆสามสิบสี่สิบเนี่ย คุณมีของฟ้าใช้ครับ แล้วจะมีคำถามอีกว่า เฮ้ยพี่ แล้วของฟ้าเนี่ย มันมียันของม่วงของส้มเลยไม่ใช่เหรอ แล้วผมจะตีบวกดีไหม ผมจะแนะนำบอกไปเลยก่อนเลยว่าตีบวกครับ ดีที่สุดครับ ควรจะตีไปเลยครับ ดูอย่างเช่นผมนี่ตีไปแล้วนะ คือตีบวกไปเลยครับ คุณผู้ชมไม่ต้องไปเสียดายครับ เพราะใบตีบวกก็มันจะมีดันสำหรับลงใบตีบวก เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปแยกเกี่ยวกับ dungeon ให้ละเอียดกว่านี้นะครับผม อย่างแรกคือข้อสงสัยคือตีบวกไปเลยครับ เมื่อคุณได้ของฟ้ามาคุณตีบวกให้เป็นบวกห้าทั้งหมดครับ แนะนำว่าบวกประมาณห้าพอครับ ถ้าบวกหกบวกเจ็ดบวกแปดไปมันก็ไม่ค่อยมีความหมายอะไรสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันจะมีเสี่ยงที่ทำให้ของคุณหายไปด้วยนะครับ แล้วก็อีกระบบหนึ่งเมื่อคุณเลเวลมาพอสมควรเนี่ย คุณจะได้เสริมพลังเวทครับ เสริมพลังเวทตรงนี้มันต้องต้องใช้ตำรา ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งใช้นะครับ มาดูตรงนี้ก่อนครับ มานี่พลังอุปกรณ์ครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วมันจะเขาเรียกว่าการยัด gem นะ จริงๆแล้วอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมหาหัวข้อมันก่อน เอ่อ มันอยู่ตรงนี้หินวิญญาณครับ หัวข้อหินวิญญาณนะว่าคุณเลเวลพอสมควรเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่าเลเวลไหน คือมันจะขึ้นมาแบบนี้เว้ยให้ใส่หิน อันนี้สำหรับของม่วงผมอยากได้ gem สีฟ้ามาใส่เว้ย แต่ถ้าคุณมีของสีฟ้า ผมแนะนำให้คุณอ่ะใส่ไปเลยเว้ยเนี่ย อย่างเงี้ยผมใส่แล้ว อ่ะ ใส่ไปอัพให้ได้เลเวลยี่สิบครับ ขั้นแรกอ่ะ ตอนแรกอ่ะ คุณใส่ใช่ไหม คุณจะอัพได้ถึงเลเวลสิบถูกป่ะ คุณเอา gem อะไรก็ได้มาอัปเกรด แล้วมันจะปลดล็อกให้มาถึงเลเวลยี่สิบ แนะนำว่าอัพสักเลเวลยี่สิบพอครับ กำลังสวยครับ ทำกับทุกอาวุธเลยนะ เพราะคุณเล่นไปเรื่อยๆ gem มันจะ drop ให้คุณอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะหาไม่ได้อะไรอย่างนี้ เล่นไปเรื่อยๆครับ ตี monster มันก็ตกครับ ผมเล่นแบบขี้หมูขี้หมายังตกเลย เนี่ย ใส่ gem ไปเลยครับ ยกเว้นของม่วงนะ แนะนำว่าให้รอของที่ login ครบเจ็ดวันเนี่ย เป็นกล่อง gem เนี่ย มาใส่แทนจะดีกว่าครับผม ประมาณนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู กล่อง gem ตรงเนี้ย อ่ะอย่างอย่างกล่อง gem ตรงเนี้ย กล่องฟ้านะครับ หินวิญญาณระดับหาหายากนะครับ แนะนำให้เอามาใส่ของม่วงครับผม มันจะมีตัว login เจ็ดวันอยู่ เดี๋ยวผมหาก่อนสักครู่หนึ่ง อยู่ตรงไหนวะ นี่ครับ พอคุณมาเล่น คุณแน่นอนเจ็ดวันน่ะ คุณต้องได้ของม่วงอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็น quest ถูกปะเนี่ย gem ครับ ผมแนะนำว่าให้เก็บของม่วงไว้ใส่ gem อันนี้ก่อนจะดีที่สุดนะครับ คือ balance ของไว้ในตัวประมาณนี้นะ อ่ะ เรามาถึงเรื่องของครับยังไม่จบนะ เมื่อคุณเล่นมาถึงบทที่สามคุณจะได้ของฟ้าถูกปะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะ ตรงนี้แล้วคุณก็จะได้การอัญเชิญไข่สัตว์เลี้ยงระดับชั้นดีก็คือสีเขียวนั่นเอง คือ เมื่อคุณขยันทำ quest อ่ะ คุณก็จะได้ของเรื่อยๆเว้ย คือมันเกมมันทำให้นะครับ มันทำมาให้ แล้วก็จะได้ของฟ้าอีกขั้นหนึ่งอีก ตรงนี้ครับ บทที่สี่ครับ คุณก็จะได้เปลี่ยนของอีก แล้วเมื่อคุณมาถึงบทที่ห้าก็คือช่วงประมาณเลเวลห้าสิบบวกเนี่ย มันก็จะได้ของม่วงครับ ตอนนี้ผมเพิ่งทำมาได้สองชิ้นนะ ประมาณนี้ครับสำหรับตัวนี้ของผมนะครับผม แล้วก็เตรียม คือมันจะแจกของม่วงยันของของม่วงอะไร ของม่วงครับ ยันเลเวลหกสิบครับ อ่าฮะประมาณนี้ครับ ทุกคน เนี่ยนี่คือการอัพแนะนำนะครับสำหรับอัพของยังไม่ต้องไปหาอะไรครับ ยังไม่ต้องไปลงดันแบบพวกพิชิตว่าเอ้ยเห็นว่ามันได้ของได้เครื่องประดับอะไรอย่างนี้อย่าพึ่งครับ มันจะมีแจกเรื่อยๆนะ แนะนำมาซื้อก่อนครับ ซื้อเอาเลย แล้วก็ร้านค้าครับ แหวนครับผมสำหรับใครที่เล่น Gunslinger แบบผมเนี่ยผมแนะนำว่าให้ซื้อเป็น แหวนตัวนี้ครับ แหวนต้านทานเกียรติยศครับสำหรับใครที่ ไม่รู้ว่าจะเอาโกไปทำอะไรซื้อสองอันครับ แล้วคุณจะได้ตัวนี้มาใส่ครับ สีฟ้าสอง สองวงนี้ครับ คีบวกห้าสิบหกป้องกันการป้องกันผลักถอยหลัง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ป้องกันล้มลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน stun หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซื้อสองวงสองล้านครับ ไม่ต้องกลัวครับเกมนี้เงินแจกเยอะมาก แต่ก็อย่าใช้ฟุ่มเฟือยไปซะทีเดียวนะ เพราะว่า เงินก็สำคัญเช่นกันนะครับผม ประมาณนี้ครับที่ผมจะแนะนำ ต่อไปแนะนำระบบเพิ่ม ซี พี คร่าวๆครับ อย่างที่บอกครับ สลักครับ คุณจะได้ทุกครั้งที่คุณผ่าน quest คุณจะได้แต้มมาอัพสลักครับ ก็คือหินตัวนี้ครับ หินสลัก เอามากดอัพได้เลยตรงนี้นะ ไม่มีผิดไม่มีถูกครับ กดอัพเรื่อยๆครับ ให้มันเต็ม ประมาณนี้ ตรงนี้จะเต็มที่ห้าครับ ตรงนี้จะเต็มที่สิบครับ ตรงนี้จะเต็มที่ยี่สิบนะ แต่ของผมยังไม่เต็ม และไอ ไอตัวทางด้านแผ่นหินปีศาจตัวเนี้ย เดี๋ยวเกมมันจะแจกให้เองครับ เมื่อคุณผู้ชมเล่นไปเรื่อยๆ ก็อย่าลืมเปลี่ยนสีเขียวมาใช้กันนะครับ เช่นเดียวกันครับ ตรงนี้เหมือนกันเลย จะมีสีเขียวมาเปลี่ยนให้คุณผู้ชมนะฮะ อ่า ตรงนี้ผมปล่อยทำ quest ไว้อยู่ ระบบต่อไปครับ ระบบศักยภาพครับ ตรงเนี้ยผมขอเรียกมันว่าตะเกียงไฟ ก็ประมาณนี้ครับ สองอย่างนี้ ให้ผมแนะนำว่าให้อัพเท่าๆกันครับ เพราะว่า เวลท้ายๆเนี่ยมันอัพขึ้นยากมากๆจริงๆนะฮะ แล้วก็ระบบที่จะเพิ่มค่า ซี พี ได้อีก มีอีกมากมายหลายอย่างครับ เช่น คอลเลกชันหนังสือของปีศาจครับ ถ้าเคยเกมเล่น ใครเคยเล่นเกม New Origin เนี่ยก็จะอารมณ์คล้ายๆกันครับ สะสมคอลเลกชันครับ แล้วคุณก็จะได้ค่า ซี พี เพิ่มเช่นกันครับ นี่ครับ เมื่อคุณเก็บวิญญาณของปีศาจได้นะครับ คุณก็จะเพิ่มนะครับ มันจะเพิ่ม Defense อสูรเพิ่มเติมบวก สามสิบหก Attack อสูรเพิ่มเติม แล้วแต่ monster ครับ แล้วแต่ความขยัน อันนี้แนะนำให้ทำท้ายๆนะ นี่ก็จะช่วยเพิ่มค่า ซี พี ไปด้วยครับ คร่าวๆประมาณนี้ครับ แล้วก็ set item ครับ สะสม แล้วมันก็จะปลดล็อกเหมือนกัน คอลเลกชัน ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมครับ ระหว่างนี้ฝากกด Subscribe ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอย่างละเอียดยิบบอกอีกทีหนึ่งครับ ต่อไปครับ แนะนำ dungeon เบื้องต้นครับเนี่ย dungeon เนี่ยคือมันลึกลับ แล้วมันก็คือข้อมูลเยอะมากครับ แต่มันจะมีสามดันด้วยกันครับ ดันที่ดันแรกที่จะบอกคือลูนาธาครับ ดันอาวุธเขาเรียกกันดันอาวุธนะ ดันที่สองครับ เป็นดันพิชิตครับ ก็คือจะเอาค่าตรงเนี้ยที่เกมแจกเนี่ยเอามากดเปิดนะครับ มีคนถามว่าเฮ้ยพี่พิชิตเข้ายังไง ทำไมผมกดเขาไปแล้วยังทำไมมันขึ้นยังไม่พบ ทำไมมันถึงกดไม่ได้ เนี่ยยังไม่พบยังไม่พบ ก็คือเราต้องมากดตรงนี้ก่อนนะ การตรวจจับเดี่ยว หรือว่าการตรวจจับสูงสุดก็คือใช้ไอ้เจ้าลูกลูกบอลสีม่วงเนี่ยทั้งหมดนะครับ เพื่อเปิดประตู dungeon แล้วเข้าไปตีครับ ดันนี้นะครับเขาเรียกกันง่ายๆว่าดันประดับนะครับผม จะเข้าไปเอาประดับนะ ตรงนี้ครับสำหรับสีม่วงนะฮะ แล้วก็จะได้เหรียญปลาหมึกดำด้วยเอาไปแลกของประดับในร้านร้านแลกเปลี่ยนนะครับ ประมาณนี้นะ แล้ว dungeon สุดท้ายครับนรกมายา เป็น dungeon ที่เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี กับหาของนะครับ ตรงนี้ครับ ดันแรกครับ ซี พี แนะนำ สามพันเก้าร้อย ก็คือมันจะเพิ่มใบตีบวกอะไรประมาณนี้ครับ ดันที่สอง ซี พี หมื่นสามพัน ครับ จะเพิ่มพวกการตีบวกอาวุธเนี่ยเป็นแผ่นตีบวกอาวุธ หรือง่ายๆถ้าภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าหินตีบวกนั่นเอง มันจะเป็นระดับสีฟ้านะครับ เฮ้ยพี่แล้วมันมีระดับด้วย ก็ง่ายๆครับ สมมติว่าเราใช้ของสีฟ้าอยู่ถูกป่ะ เราก็ต้องใช้แผ่นสีฟ้าตี แต่ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ย เราจะใช้ไอ้ มันจะเป็นใบแบบนี้เหมือนกันครับคุณผู้ชม แต่ว่าพื้นหลังอะมันจะเป็นสีขาวๆ สีดำๆ อ่า มันก็จะใช้ตีบวกได้ครับ ก็คือถ้าเป็นสีฟ้าก็ต้องใช้สีฟ้าตีระดับสีฟ้าขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับผม อ่าฮะ คร่าวๆ แนะนำ dungeon dungeon จบไปแล้วครับ ต่อไปช่วงเลเวล สี่สิบห้า บวกเนี่ย เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะรากเลือดเหลือเกินครับคุณผู้ชม เพราะว่า ตอนนี้ monster เริ่มถึกครับ เวลเริ่มจะขึ้นยากครับผม ที่ผมไม่กลัว ผมมีดันมานรกมายาอยู่ ใช่ครับ ดันนรกมายาครับ ให้เก็บเวลได้ครับ ก็จริง มี quest นู่นนี่ให้ทำก็จริงข้างใน เพียงแต่ว่ามันจำกัดสองชั่วโมงไง เราก็ต้องไปทำ quest อยู่ดีถูกปะ แล้วก็มันจะส่วนใหญ่ที่เขาเข้ามาตรงนี้เอาของกันซะมากกว่าครับ ตรงนี้ครับ น้ำยาชำระล้างส่องแสง แล้วก็ตำราหนังสือต้องมนต์ครับ ไว้ทำให้กับอาวุธ ประมาณนี้ครับ แล้วก็หนังสือ skill สีม่วง ตำราสำหรับ พี วี พี ครับ แล้วก็น้ำยาชำระล้างอวยพรสีส้มครับ ซึ่งสูงมากๆตรงนี้ครับ มันเกมนี้คือมันแบบแบบมันดักว่าไม่ให้คนที่แบบว่ารู้เยอะไปนั่งฟาร์มเวลจนไม่เดินเนื้อเรื่องอ่ะ มันบังคับให้เดินเนื้อเรื่อง แล้วก็บังคับให้ทำ quest ไปในตัวด้วย เพราะเกมนี้จะอยู่ได้ด้วย quest ครับผม ประมาณนี้เลย คือถ้าคุณไม่เดิน quest คุณก็จะไม่ได้ของไม่ได้อาวุธไม่ได้อะไรเลย แล้วก็ไม่ได้เงินครับ เขากันพวกที่แบบว่าเหมือนอารมณ์เหมือน Ragnarok Mobile อ่ะ คือการพวกที่แบบว่าเอาตัวรองมา มาทำเขาเรียกว่ามาดันเวลอย่างเดียวไม่ได้ดัน quest อะไรประมาณนี้ครับเขาตัดตรงนั้นไปนะครับแล้วก็ไอ้นรกดันนรกมายาตรงเนี้ยคือมันก็ไม่ได้เวลซะฉูดฉาดขนาดนั้นครับแต่ว่า ทิ้งไว้แล้วไปนั่งทำงานได้ครับก็คือมันก็เพิ่มเวลอยู่แต่ไม่ได้มากมายถึงขั้นที่แบบว้าวอะไรขนาดนั้นครับ แล้วก็พอคุณขึ้นเลเวลช่วงห้าสิบแล้วเนี่ยคือมันจะอืดอาดมันจะทรมานมากครับดูอย่างผมตอนนี้ดิ แนะนำครับช่วงนี้ทุกคนต้องหมั่นดูยาครับพยายามเปลี่ยนยาตรงนี้เป็นยา ตัวสามร้อยนะไปซื้อยาฟื้นฟู เอช พี สามร้อยมาใช้นะครับแบบเนี่ยแบบ อะไรพูดอะไรแบบอัพอัตโนมัติครับแล้วก็แบบอัพด้วยมือครับขวดละ ห้าพัน ครับฟื้นฟู เอช พี ทันทีไม่สามารถใช้อัตโนมัติได้ผมแนะนำเวลาคุณเดิน quest ช่วงเลเวลเนี้ย ควรจะมีเวลาให้มันนิดนึงเวลามันไปตีบอสครับมันจะมีทุก quest อ่ะของ quest เนื้อเรื่องหลักมันจะมีให้เราไปตีบอสใช่ไหมแล้ว monster มันจะรุมเรามันจะเรียกลูกน้องออกมารุมเราซึ่งนั่นแหละ เราจำเป็นต้องใช้ยาตรงนี้กดช่วยครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช่สายเติมแบบเกมนี้ผมสืบมาว่าถ้าเติมมันต้องเติมหนักมากเติมหนักแบบเป็นหมื่นๆเพื่อที่จะเก่งจริงๆอ่ะแต่สำหรับบ้านๆอย่างผมเนี่ยผมเติมแค่ วี ไอ พี นี่ก็สุดยอดแล้วนะสามร้อยก็คือมันก็ช่วยอยู่สบายขึ้นนะครับแต่คนอื่นก็เติมได้ผมก็เห็นคนก็เติมกันเยอะแยะเลย มันก็จะอยู่สบายขึ้นประมาณนี้ครับ ผมแนะนำให้ซื้อยาตัวนี้มาเวลาคุณทำ quest ครับแล้วคุณก็กดไปเวลาไปเจอบอสแต่ว่าถ้ามันเป็นตีมอนหลายๆตัวหกตัวสี่สิบห้าตัวอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องไปกดมันนะแต่เมื่อคุณต้อง ตีบอสไป quest เนี่ยผมแนะนำให้เอามาไว้ที่ช่องนี้นะครับกดใช้ซะแล้วมาวางไว้ เวลาตีบอสก็ดูมันหน่อยครับเดี๋ยวมันจะตายนะครับเพราะว่าการฟื้นฟูเวลาเราตายเกมนี้เนี่ยจะติดลบ อี เอ็กซ์ พี เรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราต้องไปฟื้นฟูแล้วฟื้นฟูฟรีแค่วันละห้าครั้งเท่านั้นนะครับผม นี่ครับคือสิ่งที่ควรรู้ทั้งหมดครับ ก็แนะนำไว้ครับ ที่มุ่งเน้นเลยจริงๆอ่ะทุกคนอ่ะ ทำของแล้วก็เวลไปในตัวครับพยายามอัพอะไรได้อัพไปก่อนครับ แต่ว่าพอเป็นของม่วงก็ต้องระวังนิดนึงอย่าอัพมั่วซั่วเนี่ยอย่างเงี้ยตอนนี้ผมเจอบอสแล้วคือผมจะโดนรุมหนักเห็นนะแล้วเลือดผมดูจะเริ่มไหลเป็นน้ำแล้วเห็นปะคือโดนรุมจัดๆอะไรอย่างเงี้ยแนะนำว่าให้ตีตัวลูกน้องมันก่อนครับแล้วก็คอยกดยาตรงนี้ครับเพิ่มทีละห้าร้อยเห็นไหม นี่ขนาดผม ผมว่าผมอัพของพอสมควรนะผมยังโดนตีขนาดนี้คุณผู้ชม ประมาณนี้ครับแล้วมอนมันถึก ถึกไม่ว่าตีไม่เข้าอีกแล้วตีเราหนักเหมือนกันนะครับถึงจะสี่สิบ สามสิบ สองร้อยอย่างเงี้ยแต่รุมหลายตัวมันก็เจียนตายนะครับนี่ครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ครับถ้าใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่เริ่มต้นนะผมก็ขอบคุณไว้ด้วยตรงนี้ครับผมแล้วก็ฝากกด subscribe ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าครับคลิปหน้าผมจะมาเจาะลึกเจาะลึกอะไร เจาะลึกเรื่อง dungeon ครับผมสดๆเลยไม่ตัดแล้วคลิปกู คลิปหน้าผมจะมาเจาะลึกเรื่อง dungeon กับ เรื่องการตีบวกอย่างละเอียดนะครับ แล้วก็เรื่องไอหัวข้อศักยภาพทักษะตรงนี้นะครับ แล้วก็หัวข้อสลักนะฮะ มาเจาะลึกกัน แต่ตอนนี้ผมก็ใกล้จะตายนะครับผม ปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม กด sub เยอะลงคลิปไปหยอกหยอกหยอกทำอยู่แล้วครับทำอยู่แล้วไม่กดก็ไม่กดก็ทำนะครับ เพราะต้องทำครับ <laughs> ประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ